บทเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับ เครื่องมือวัดกระแสลม ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบ และองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับครูปั๊บอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันในเรื่องที่ 5 นะคะ ก็คือเรื่องของน้ำฟ้าและดวงดาวค่ะ แต่ว่าจะเป็นส่วนในเรื่องของเครื่องมือในการวัดกระแสลมนะคะ ซึ่งต่อจากครั้งที่ผ่านมาค่ะ ค่ะ เครื่องมือในการวัดกระแสลมอย่างแรกนะคะ ที่ครูปั๊บเนี่ยอยากจะให้นักเรียนได้ทำความรู้จักกันนะคะ ก็คือศรลม ซึ่งดูจากรูปเนี่ยน้องๆก็คงจะเคยเห็นนะคะ เจ้าศรลมเนี่ย ในการ์ตูนหรือว่าตามหนังนะคะ ฝรั่งต่างๆเนาะก็จะเห็นว่ามันจะปักอยู่บนหลังคานะคะ ซึ่งศรลมเนี่ยจะมีลักษณะนะคะ เป็นแท่งโลหะยาวๆ แล้วก็ส่วนหัวและส่วนท้ายเนี่ยก็จะมีส่วนของแผ่นโลหะนะคะ ที่ยื่นออกมาในขนาดที่ไม่เท่ากันนะคะ ก็คือถ้าเป็นส่วนหัวเนี่ยก็จะเป็น รูปลูกศรนะคะ ก็จะมีความเรียวแล้วก็เล็กกว่าใช่ไหมแต่ถ้าเป็นส่วนท้ายเนี่ยก็จะมีความเป็นแผ่นโลหะนะคะ ที่มีความใหญ่กว่าเนาะแล้วทีนี้เมื่อกระแสลมเนี่ยพัดผ่านมาส่วนที่เป็นแผ่นโลหะที่มีความใหญ่กว่าใช่ไหมคะก็จะถูกกระแสลมมากกว่า แล้วเมื่อลมพัดผ่านมาใช่ไหมคะก็จะทำให้หัวลูกศรเนี่ยก็จะหมุนแล้วก็จะบอกทิศทางของลมได้ค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นลูกศรนะที่ชี้ไปที่ส่วนท้ายนะคะ ที่โดนกระแสลมพัดได้เยอะกว่า ส่วนหัวค่ะ ค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่ามาตรวัดความเร็วลมค่ะ ซึ่งจะใช้ในการบอกความเร็วของลมนะคะ ลักษณะของอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นจะประกอบไปด้วยรูปถ้วยครึ่งซีกนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะของรูปครึ่งวงกลมที่ข้างในเนี่ยจะมีความเว้าเข้าไปเนาะแล้วมีอยู่ประมาณ 3-4 ใบนะคะ แล้วก็จะประกอบไปด้วย จะต่ออยู่กับแกนกลางนะคะ ซึ่งแกนกลางของมันเนี่ยสามารถหมุนได้อิสระนะคะ 360 องศาเลย แล้วทีนี้เมื่อมีลมพัดผ่านเข้ามานะคะ ก็จะพัดเข้าไปที่ บริเวณของส่วนที่เว้านะคะของถ้วยตัวนี้นะ แล้ว จำนวนรอบที่มันหมุนเนี่ยก็จะสามารถบอกได้ถึงความเร็วของลมค่ะ ซึ่งหน่วยวัดนะคะก็จะมีหลายชนิดเลยนะคะ ตัวอย่างเช่นนอตไมล์ต่อชั่วโมงนะคะ หรือว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นลูกศรนะคะที่ชี้เข้าไปบริเวณที่ลมเนี่ยสามารถพัดผ่านเข้าไปทำให้มันหมุนได้ค่ะ ค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่า Aerovane ค่ะ ซึ่งมันจะใช้ในการบอกถึงทิศทางนะคะ แล้วก็ความเร็วของลมได้ทั้งสองแบบเลยนะคะ ลักษณะของมันเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเครื่องบินนะคะที่ไม่มีปีกค่ะ โดยที่ ด้านหัวของมันนะคะ ก็คือด้านใบพัดเนี่ยจะหันไปทางที่ลมนะคะ มีการพัดผ่านเข้ามาค่ะ ค่ะ แล้วก็ ความเร็วในการหมุนของใบพัดนะคะ ก็จะบอกถึงความเร็วของลมค่ะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถอ่านค่าได้จากกราฟค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของหางนะคะ ที่ลมเนี่ยพัดมากระทบนะคะ ทำให้ส่วนหัวเนี่ยสามารถชี้บอกทิศทางของลมได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของด้านใบพัดค่ะ ที่เมื่อเกิดการหมุนเนี่ยก็จะทำให้มันส่งค่านะคะ ไปที่เครื่องมือค่ะ แล้วก็ออกมาในรูปแบบของกราฟค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องของประโยชน์ของลมค่ะ ซึ่งก็จะมีมากมายเลยนะคะ ก็อย่างแรกนะคะที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการนำพลังงานลมนะคะ มาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีการนำมาใช้นะคะ ในประเทศที่มีลมแรงค่ะ แล้วก็ เป็นพลังงานที่สามารถใช้แล้วไม่หมดไปนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการแปลงพลังงานลมนะคะ ให้กลายเป็นพลังงานที่ใช้ในเครื่องจักรกลค่ะ เช่น การนำ ใบพัดนะคะที่การสร้างกังหันลมนะคะ ก็จะทำให้หมุนนะคะ แล้วตัวข้างในเนี่ยก็จะมีเครื่องจักรกลนะคะ ที่ใช้ในการบดสีข้าวเป็นต้นค่ะ ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องของการเดินทางโดยเรือค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรือใบนะคะ หรือว่าเรือสำเภานะคะ เรือพวกนี้เนี่ยจะต้องใช้พลังงานลมนะคะ ในการเคลื่อนที่ค่ะ แล้วก็ใช้ในการกำหนดทิศทางอีกด้วย ค่ะ แล้วก็จะเป็นกีฬานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นว่าวนะคะ เป็นต้นนะ ซึ่งสามารถเห็นได้ทั่วไปเลยค่ะ ค่ะ มาถึงช่วงของการทำแบบฝึกหัดแล้วค่ะ มาดูกันเลยนะคะ ข้อแรกนะคะ ถามว่าสภาพอากาศลักษณะใดที่มีการระเหยของน้ำได้มากค่ะ ข้อแรกนะคะ อากาศชื้น ขอไข่อากาศแห้ง คอควายอากาศเปียก หรือว่างองูอากาศอิ่มตัวค่ะ ค่ะ ตอบว่าอากาศแห้งนะคะ เพราะว่าเนื่องจากอากาศแห้งเนี่ย แสดงว่ามันยังมีไอน้ำอยู่ภายในอากาศไม่เยอะใช่ไหมคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นอากาศชื้นเนี่ย อากาศเนี่ยค่อนข้างจะมีความอิ่มตัวนะคะ จากไอน้ำแล้วทำให้ไอน้ำพวกนี้เนี่ยมีการควบแน่นนะคะ เกิดตัวเป็นหยดน้ำขึ้นค่ะ ค่ะ ข้อ2นะคะ ก็คือบริเวณใดมีความดันอากาศต่ำที่สุดค่ะ ข้อแรกนะคะ ภูเขา ขอไข่ทะเล คอควายพื้นดิน หรือว่างองูป่าไม้ค่ะ ตอบภูเขานะคะ ถ้าเกิดว่าน้องๆยังจำได้เนี่ยในเรื่องของอุปกรณ์บารอมิเตอร์นะคะ ในการวัดความกดอากาศเนี่ยครูปั๊บเนี่ยเคยเล่าให้ฟังแล้วนะคะว่ายิ่งพื้นที่ที่สูงนะคะ ก็จะทำให้ความกดอากาศเนี่ยยิ่งต่ำลงไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเรานำบารอมิเตอร์นะคะมาวัดในพื้นที่ที่ต่ำลงไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้ความกดอากาศเนี่ยสูง เนื่องจากความดันอากาศนะคะ ภายนอกเนี่ยมีการดันเอาส่วนของ ปรอทนะคะ ในอ่างของบารอมิเตอร์เนี่ยให้ ปรอทเนี่ยมีการเคลื่อนที่เข้าสู่หลอดแก้วนะคะ สูงขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ ค่ะ ข้อ 3 นะคะ ข้อใดไม่ใช่อุปกรณ์ที่นำความรู้เรื่องความกดอากาศมาใช้ประโยชน์ค่ะกอไก่ปากกาหมึกซึม ขอไข่หลอดฉีดยา คอควายตุ๊กตาล้มลุก และงองูหลอดดูดน้ำค่ะ ตอบปากกาหมึกซึมนะคะ ปากกาหมึกซึมเนี่ยจะไม่ได้เกี่ยวกับหลักการในเรื่องของความดันอากาศนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องหลอดฉีดยา ตุ๊กตาล้มลุกนะคะ หรือว่าหลอดดูดน้ำเนี่ยก็จะใช้หลักการของเรื่องความดันอากาศทั้งสิ้นเลยนะคะ น้องๆอาจจะสงสัยนะ ถ้าเกิดว่าเป็นตุ๊กตาล้มลุกเนี่ยมันใช้หลักการนี้ยังไง ก็คือ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีการผลักตุ๊กตาให้มันล้มนะคะ ความดันอากาศเนี่ย มันสามารถเคลื่อนที่ได้ในทุกทิศทางใช่ไหมคะ มันก็จะดันเอาตัวตุ๊กตาเนี่ยให้กลับมาลุกได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนหลอดดูดน้ำนะคะ แล้วก็หลอดฉีดยาเนี่ยเป็นข้อที่เห็นชัดเจนมากๆเลยนะคะ ก็คือเมื่อไหร่ที่เรามีการดูดน้ำเนี่ยก็เหมือนเราเนี่ย สร้างความดันอากาศนะคะ ให้เกิดขึ้นภายในหลอดค่ะ ค่ะ ข้อ 4 นะคะ การทดลองที่นำเอาลูกโป่งนะคะ ไปครอบบริเวณปากขวดแก้วนะคะ ที่มีการแช่น้ำร้อนอยู่เนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นต่อค่ะ ค่ะกอไก่นะคะ ก็คือลูกโป่งแฟบ ขอไข่ปากลูกโป่งเนี่ยจะหลุดออกจากปากของขวด คอควายนะคะ ลูกโป่งเนี่ยจะค่อยๆมีการขยายขนาดขึ้น หรือว่างองูลูกโป่งจะแตกค่ะ ข้อนี้นะคะ ตอบคอควายค่ะ ลูกโป่งเนี่ยจะค่อยๆมีการขยายขนาดขึ้นค่ะ เนื่องจากความดันอากาศนะคะ ก็คือเมื่อนำเอาขวดแก้วใช่ไหมคะ ที่ไปแช่อยู่ในบริเวณน้ำร้อนเนี่ย อากาศร้อนนะคะ จะมีการค่อยๆขยายขนาดขึ้นนะคะ แล้วก็จะดันให้ผิวของลูกโป่งเนี่ยมีการขยายตามไปค่ะ ค่ะ แล้วก็ส่วนลูกโป่งแฟบเนี่ยก็จะเกิดขึ้นนะคะ ก็ต่อเมื่อที่เรานะคะนำเอาขวดแก้วที่มีลูกโป่งครอบอยู่เนี่ยไปแช่ในน้ำเย็นค่ะ เนื่องจากอากาศเย็นนะคะ จะมีการ หดตัวนะคะจะไม่ค่อย จะมีการจมตัวนะคะ อยู่บริเวณของขวดแก้วด้วยค่ะ จะไม่ค่อยลอยตัวเนาะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของลมฟ้าอากาศนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความกดอากาศหรือว่าการเกิดลมนะคะหรือว่าเครื่องมือต่างๆนะคะที่ใช้ในการวัดกระแสลมแล้วก็ความกดอากาศนั่นเองนะคะอย่าลืมกลับไปทบทวนกันนะคะเพื่อที่ครั้งต่อไปเนี่ยเราจะได้ไปเรียนรู้ต่อค่ะในเรื่องของกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะแล้วก็การขึ้นตกของดวงดาวนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ